สวัสดีค่ะ วันนี้พาเด็กๆมากินข้าว
ก็ขนม
มีขนมไหนนะบุญมีขนมอะไรบ้างคะ
มี
นี่
ก็อันนี้แต่กินหมดแล้ว
แล้วก็ยายก็ได้แหนม
พอแล้ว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 
ปลาร้าบอง ของน้องมิ้นได้อะไรคะ วันนี้น้องมิกจะมากินข้าวกับยายขยับเข้ามา น้องมิกจะจิ้มปลาร้า น้องมิกจะจิ้มปลาร้าโชว์แฟนๆ น้องมิ้นนั่งกินดีๆค่ะเอากินด้วยกัน เอานั่งเอาขยับมา ถ้าอยากจะเข้ากล้องขยับมาอ่ะเด็กๆเข้ากล้อง นั่นแหละเห็นอยู่ เมื่อกินด้วย เมื่อจิ้มปลาร้า อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
จิ้มให้แฟนๆดูสิ อันนี้คือปลาร้านะครับ น้องมิกกินเห็นไหมกิน เอาแหนมไหม ไม่เอา อร่อย นั่นน่ะซื้อมาเยอะอยู่เอามาแกะกินเลย ของนาบุญเดี๋ยวยายจะให้นาบุญทำคลิปรีวิวของเด็กๆก็ได้ลูกเดี๋ยวค่อยรีวิวหรือว่าจะกินกับยายเลย กินเลยค่ะ ไปตลาดถามมาสิกินข้าวบ่กับบ่ว่าเด้บ่บอกได้จ้าร้านก็ได้ ยายก็เลยซื้อข้าวเหนียวมาห่อหนึ่งมาห่อที่อันน่ะว่าสิกินข้าวนำยายก่อนนะ ลองชิมแหนม อร่อย เคี้ยวละเอียดไหมน้องมิ้นเคี้ยวได้ไหมเอาข้าวเหนียวไหม หรือไม่เอา อร่อยใช่ไหม กินจิ้มอีกไหมพรุ่งนี้ยายจะซื้อข้าวเหนียวมาเผื่อข้าวเหนียวจิ้มปลาร้าบองนะ เอาแหนมไหม น้องมิ้นอีกไหมแหนม ไม่เอาละ ชิม น้องมิกกินปลาร้าบอง ดู ปลาร้าจริงๆนะพริกจริงๆค่ะเขาชอบกินแบบนี้ น้องมิกชอบกินส้มตำกับยาย ส่วนนาบุญ กินอะไรคะ
อืม อันนี้
มันหมดแล้วลูกข้าวยายขี้เกียจไปซื้อ เอาแหนมอีกไหม แสดงว่าไม่ชอบแหนมยายจะผัดใส่ไข่พรุ่งนี้ หาไปกินที่ทำงาน ข้าวหมดแล้ว ไม่เอาแล้วเหรอ ไม่เอายายจะกิน ไปล้างมือก่อนป่ะ อ๋องั้นนั่งดีๆเดี๋ยวมา ไหนมันขยับมาอีกไม่เห็นกล้อง น้องเบน ขยับมานั่งตรงเหมือนพี่เขานั่นอย่างนี้แหละ ขนมเม็กซื้อมาหมดยัง
ยัง
ถ้าอิ่มแล้วก็กินพรุ่งนี้อันนี้นี่แจ่วแล้วจ้ะ
อืม
กินข้าวตอนร้านกินมาเวิร์ด แล้วไปหายายคำหนึ่ง แล้วมื้ออื่นสิซื้อมาเผื่อ กินกี่ห่อข้าวเหนียวพรุ่งนี้ ห่อหนึ่งหรือสองห่อ
อืม
ห่อหนึ่งเอาบุญกินไหม พรุ่งนี้เอาข้าวเหนียวไหมพรุ่งนี้ นั่นอย่างร่วงแล้ว กินแล้วก็ไปล้างมือแล้วก็เข้าห้องไปนอน ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ